พี่สองเรนเจอร์พวกเราพร้อมแล้ว ทุกเวลาทุกทุกที่ปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> ปลอดภัย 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 พิงฟองเรนเจอร์ เย้ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งเรากำลังไป ทุกอย่างจะปลอดภัย ลุยกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็ได้เวลากลับมาพบกับคุณครูยุ้ยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง ความปลอดภัยในการใช้ยากันค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะเมื่อคลิปที่ผ่านๆมาเราได้เรียนความปลอดภัยในเรื่องต่างๆกันไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูยุ้ยขอทบทวนนิดนึงนะคะว่าเด็กๆจำได้กันไหมเอ่ยอ่าเรื่องแรกความปลอดภัยจาก คนแปลกหน้าใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเห็นคนแปลกหน้าเราก็ไม่ควรที่จะเข้าใกล้ใช่ไหม โอเคค่ะ วันที่สอง ความปลอดภัยจาก การเล่นใช่ไหมคะ เด็กๆจะต้องเล่นเครื่องเล่นให้ถูกวิธีนะคะ ถ้าเล่นเครื่องเล่นไม่ถูกวิธีก็อาจจะทำให้เกิด อันตรายได้ โอเค วันที่สาม ความปลอดภัยจาก การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ของมีคมใช่ไหมนะคะ มีดแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นสิ่งที่อันตรายกับเด็กๆนะคะ เด็กๆไม่ควรเอามาเล่นเป็นอันขาดเลย โอเคค่ะ วันที่สี่ ความปลอดภัยจากการใช้ ถนนใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆจะต้องเลือกเดินที่ทางเท้าหรือ ถนนที่เป็นทางม้าลาย หรือบางครั้งก็อาจจะใช้ สะพานลอยในการข้ามถนนนะคะ ไม่ วิ่งตัดหน้ารถหรือว่าวิ่งบริเวณถนนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ยากันค่ะ เอ๊ะ เด็กๆรู้จักยาไหมคะ ยาคืออะไรนะ บอกคุณครูยุ้ยได้ไหม อ่า ยาก็คือสิ่งที่ช่วยในการบรรเทาอาการเจ็บป่วยให้กับเรานั่นเอง ดูสิคะยาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เด็กๆขายานะคะมีด้วยกันหลายประเภทเลย เดี๋ยววันนี้คุณครูยุ้ยมีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วย ยาประเภทแรกนะคะก็คือยาที่ใช้สำหรับ รับประทานเอาไว้กินนั่นเอง มีทั้งยา น้ำแล้วก็ยาเม็ดเลยล่ะค่ะ ตัวอย่างเช่น ยาแก้ไอ ยาแก้ไข้ หรือว่ายาแก้หวัดนั่นเอง เมื่อเด็กๆเกิดอาการเจ็บป่วย คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะนำยา ที่คุณครูยุ้ยบอกไปเมื่อกี้ละค่ะ มาให้เด็กๆได้รับประทาน แต่ถ้าเด็กๆบางคนเก่งแล้วก็สามารถที่จะรับประทานยาเม็ดได้ คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะนำยาเม็ดนะคะ มาบดให้ละเอียดแล้วก็มาให้เด็กๆได้รับประทานกันละค่ะ โอเคค่ะ ยาประเภทที่สองก็คือ ยาที่ใช้ทาบริเวณผิวหนังของเราเมื่อเราเกิดอาการเจ็บป่วยค่ะ เช่น เด็กๆวิ่งแล้วเกิดอาการหกล้มอุ๊บ เข่าถลอกแขนถลอกแบบนี้ หรือว่าบางครั้งเด็กๆเดิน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 แล้วก็มีผึ้งบินมาต่อยปุ๊บ เป็นยังไงคะ หัวโนเลยอ่าคุณพ่อคุณแม่นะคะก็จะนำยาหมองหรือว่าแซมบักหรือว่าคาลาไมน์หรือว่ายาประเภทต่างๆนะคะที่เป็นยาที่ใช้ทาเอามาทาให้กับเด็กๆค่ะเด็กๆก็จะบรรเทาอาการคันแล้วก็บรรเทาอาการ ฟกช้ำนะคะเด็กๆคะยาพวกนี้นะคะไม่สามารถที่จะเอามารับประทานได้นะคะ ใช้สำหรับทาอย่างเดียวเท่านั้นนะ เด็กๆคะ เมื่อเราจำเป็นที่จะต้องใช้ยานะคะเราควรที่จะมีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณพ่อผู้ปกครอง คอยดูแลนะคะเราไม่หยิบยาต่างๆนะคะหยิบยาตรงนู้นหยิบยาตรงนี้มาใช้เองนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับเราได้ เมื่อเราจำเป็นที่จะต้องใช้ยาเนี่ยเราจะต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะคะเด็กๆเอาละค่ะถ้าเราใช้ยาไม่ถูกวิธีนะคะก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับเราได้นะคะยาเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะคะแต่ว่าถ้าเราหยิบมาใช้โดยไม่ถูกวิธีก็อาจจะเป็นโทษกับเราได้ละค่ะเด็กๆ